ครับอาจารย์นักดนตรีอาจารย์มือมิก อันนี้คือการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นการเช็คเสียงเช็ค sound ดนตรีนะครับ เอาย้ำกันเอาเอาเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมือนี้คนหลายนะครับคนหลายกับแบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับเนาะนะฮะ หากันบ่พอเอินกันบ่พอกะ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะครับแชทหากันไล่หากันเอานะครับว่าอยู่หม่องใดจุดใด แล้วก็ระมัดระวังเรื่องกระเป๋าสตางค์ของพี่น้องนำนะครับพี่น้องนะครับระมัดระวังกันให้ดีดูแลให้ดี
เช็คหนึ่งสอง ขออนุญาตเศร้าเสกนะจ๊ะเด้อ ผู้บ่าวคนแรกค่ะอาจารย์
ห่อนใจซื้อๆมาก
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหันมาออกโตกับอายมีคนไม่แบบบ่เงิดกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ไงทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอ ลำใจถือไอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองยี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักพี่น้องโดนสัตว์เบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้สิตั้งไม้อำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีหากำยางนี้โอ้โอ้ ย ทิมน้องสา ขอบพระคุณหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ ผลงานเพลงใหม่ค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวคนแรกฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ชาวพยัคฆ์ทุกคนนะคะ งายทองปังงามปานผู้กองนาหารหมอลำใจถึงไอายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกอย่างแม่โบคักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยพื้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุทธี อายละปีขากันอย่างนี้โอ้ยเต็มน้องสา ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับหนึ่งวันหนึ่งเพลงหลังจากจบผลงานเพลงนี้เรียนเชิญนะครับคณะกรรมการสู่บนเวทีเลยนะครับ
จ้า ดาวจะลัดฟ้าค่ะอาจารย์
มา เปิดโน้ตอาจารย์ใจมาเลยเจ้า ดาวจรัสฟ้า จบผลงานเพลงนี้นะครับเตรียมตัวขึ้นเวทีเลยนะครับคณะกรรมการ
จ้า ฮ้อนบ่จ้าแม่ฮ้อนบ่จ้า ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆแน่จ้า เอาคนบักหลายหนึ่งเสียงคือซ้ำนี่แม่ จ้าบ่ <laughs> ยืนเฮียงบ่เนาะท่านคอนเสิร์ตลาบ่เนาะบัดนี้
อาจารย์ว่าก่อนก่อนในจะเปิดงานนะครับอยากอยากอยากได้เปิดคลิปนี้ให้มีเสียงสักรอบหนึ่ง
และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า สถาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนานให้ฮักฉัน เด้อแฟนเออ ยังคุ้นเคยกันอยู่ว่าน้อหมอลำคนนี้อยู่บนเวทีคำคนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮา ดำหน้าเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดงอยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยพาให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงผมอยู่บ่ไหวหากคนใดใจรักบ่แรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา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  พื้นแผ่นฟ้าบ่เทินแสนกว้างใหญ่พื้นแผ่นฟ้าบ่เทินแสนกว้างใหญ่เบิ่งยามใดก็เห็นดาวกันฟ้าคือแสงจ้าแข่งกัน ขอสวรรค์มันเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินสถาพองชนแบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดอนอุ้มสุรสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนานๆอย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นอ้อมแขนหัวใจบนชนแล้วตอนละสาวหน้าผู้นี้ให้มีที่แม่ส่องแสงขอหักแพ้จะเติมแสงดาวจ้าขอหักแพ้และเติมแสงดาวจ้า จะรัดฟ้า งาม ดนดอนดา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นการทดสอบนะครับและเป็นการ ม่วนซื่นกับพี่กับน้องหน้าเวทีสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงกันแล้วอย่าลืมเด้อแวะกองบุญของเราเสียก่อนนะครับ เอาบุญทั้งการกุศลสักวันละจังมาเอาบุญทั้งจิตทั้งใจมาเบิ่งหมอหลองหมอลำคืนนี้นะครับพี่น้องสิได้มีความสุขว่ากลับขึ้นบ้านเบิ่งหมอลำพร้อมได้เฮ็ดบุญไปนำนะครับวันนี้เป็นงานบุญใหญ่งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับงานวัดบันซับบากของเฮาช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญไปยังทางคณะกรรมการผู้จัดงานพร้อมด้วยทางท่านผู้นำ